ยินดีต้อนรับสู่จิตหลอน เรื่องราวสุดสยองที่จะพาคุณฝันร้ายในยามเที่ยงคืน เชิญรับชม รับฟัง และขอให้โชคดี
ห้องกระจก มันเป็นคอนโดของเพื่อนผมเองครับ เพื่อนผู้ชาย รุ่นเดียวกัน ทำงานออฟฟิศธรรมดา ไม่ใช่สายของขลัง ไม่ได้เลี้ยงอะไร ไม่ได้เชื่อเรื่องผี วันนั้นผมไปช่วยมันย้ายของ ย้ายเสร็จก็ดึกแล้ว มันเลยบอกให้นอนค้าง ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งเดินเข้าไปในห้องนอน ห้องมันไม่ใหญ่ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ กระจก ผนังฝั่งซ้ายเป็นกระจกเต็มบาน ตั้งแต่พื้นถึงเพดาน ผนังฝั่งขวาก็เป็นกระจกเหมือนกัน แต่ที่ทำให้ผมหยุดเดิน คือกระจกบานใหญ่ตรงปลายเตียง มันไม่ใช่กระจกเล็กๆ มันคือกระจกสูงเกือบชนเพดาน ตั้งอยู่ตรงปลายเตียงพอดี ถ้านอนหงาย เงาที่สะท้อนกลับมาคือร่างตัวเองทั้งตัว ผมยืนมองอยู่พักหนึ่ง แล้วก็รู้สึกแปลกๆ แบบอธิบายไม่ถูก ไม่ใช่กลัว แต่เหมือนร่างกายมันไม่อยากอยู่ตรงนั้นนาน เพื่อนผมเห็นผมยืนนิ่ง มันก็หัวเราะ แปลกดีใช่ไหม ห้องนี้เจ้าของเก่าชอบกระจก ผมถามมันไปเล่นๆ ไม่อึดอัดเหรอ มีกระจกเยอะขนาดนี้ มันตอบกลับมาแบบไม่คิดอะไร แรกๆก็แปลก แต่เดี๋ยวก็ชิน คำว่าเดี๋ยวก็ชิน ผมไม่รู้ทำไม มันฟังไม่สบายใจเอาเลย คืนนั้นผมอาบน้ำเสร็จขึ้นมานอนบนเตียง ไฟในห้องปิดหมด เหลือแค่ไฟจากโถงนอกห้องที่ลอดเข้ามานิดเดียว พอเอนตัวลง เงาในกระจกปลายเตียงก็ปรากฏทันที ร่างผมนอนอยู่ตรงนั้น ขยับมือ ขยับขา เงาก็ขยับตาม มันควรจะปกติ แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้อง ไม่ใช่จากในกระจก แต่จากข้างหลังเงา ผมพยายามไม่คิดมาก หันไปนอนตะแคง หันหลังให้กระจก แล้วก็หลับตา แต่ยิ่งพยายามหลับ ยิ่งรู้สึกว่าห้องมันเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงแอร์ ไม่มีเสียงรถ เหมือนทุกอย่างถูกดูดหายไป ผ่านไปไม่รู้กี่นาที ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ตรงปลายเตียง ยังไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีอะไรขยับ แต่ความรู้สึกมันชัดมาก ชัดแบบที่ไม่ต้องลืมตาก็รู้ ผมลืมตาขึ้นมา แล้วเผลอหันไปมองกระจกปลายเตียงอีกครั้ง เงาที่สะท้อนกลับมายังเป็นผม ยังนอนอยู่ท่าเดิม แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจผมกระตุกแรงคือ ผมเห็นเงาในกระจกลืมตาอยู่ก่อนผม ผมแน่ใจว่าตอนนั้นผมเพิ่งลืมตา แต่ในกระจกดวงตาของเงามันเปิดอยู่แล้ว เหมือนมันกำลังมองผมอยู่ก่อน ผมหายใจไม่ทั่วท้อง รีบหลับตาอีกครั้ง บอกตัวเองว่าคิดไปเอง แค่เงา แค่แสง แต่ทันทีที่หลับตา ผมได้ยินเสียงเบามากๆ เหมือนเสียงฝ่าเท้าเหยียบลงบนพื้นกระเบื้องช้าๆ มาจากปลายเตียง ผมนอนนิ่ง ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าลืมตา แล้วผมก็รู้สึกว่าเตียงยุบลงเล็กน้อย เหมือนมีใครบางคนนั่งลงตรงปลายเตียง ลมหายใจผมเริ่มสั่น เหงื่อซึมทั้งที่ห้องเย็น ผมอยากเรียกชื่อเพื่อน แต่เสียงมันไม่ออก ในหัวผมมีคำถามเดียว ถ้าผมลืมตา ผมจะเห็นอะไรในกระจก เสียงหายใจอีกจังหวะหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่ของผม มันใกล้มาก ใกล้จนเหมือนกำลังโน้มตัวมามองหน้า และผมก็เริ่มรู้สึกว่า เงาในกระจกปลายเตียงไม่ได้ขยับตามผมอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนกำลังขยับเอง ผมยังไม่ลืมตาในตอนนั้นนะ บอกตามตรง ผมไม่กล้า ร่างกายมันสั่งให้อยู่นิ่ง เหมือนสัญชาตญาณกำลังเตือนว่า ถ้าขยับหรือถ้าลืมตา สิ่งที่อยู่ตรงปลายเตียงจะรับรู้ทันทีว่าผมรู้ตัวแล้ว ผมนับลมหายใจตัวเองในใจ 1 2 3 แต่เสียงหายใจที่ได้ยินมันมีสองจังหวะ จังหวะหนึ่งเป็นของผม อีกจังหวะ ช้ากว่า หนักกว่า และไม่ได้สั่น เตียงยุบลงอีกนิดนึง ไม่มาก แค่พอให้รู้สึกว่าน้ำหนักยังอยู่ตรงนั้น ผมฝืนหลับตาอยู่อย่างนั้นไม่รู้กี่นาที จนในที่สุด เสียงหายใจที่ไม่ใช่ของผมก็หายไป แรงกดบนเตียงค่อยๆเบาลง เหมือนใครบางคนลุกขึ้นยืน ผมไม่กล้าขยับ แต่สิ่งที่ผมได้ยินต่อจากนั้นคือเสียงเบาๆ กึก เหมือนเสียงเล็บ หรืออะไรแข็งๆ ขูดกับผิวกระจก มันมาจากปลายเตียง ใกล้มาก ใกล้จนผมรู้สึกได้ว่า ถ้าลืมตากระจกบานนั้นจะอยู่ห่างจากหน้าไม่ถึงเมตร เสียงขูดไม่ดัง ไม่แรง แต่มันลากยาว ช้าๆ เหมือนคนที่ตั้งใจให้ได้ยิน กึก ยาวๆ กึก ยาวๆ ผมกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งจนเจ็บ แล้วอยู่ๆ เสียงนั้นก็หยุด เงียบกริบ ความเงียบแบบนี้น่ากลัวกว่าเสียงอะไรทั้งหมด เพราะสมองจะเริ่มสร้างภาพเอง ผมลืมตาขึ้นมาช้าๆ ช้ามาก ค่อยๆ เปิดตาทีละนิด กระจกปลายเตียงสะท้อนร่างผมกลับมา ผมนอนหงาย เหงื่อเต็มหน้า ตาแดง หายใจแรง ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงปลายเตียง ไม่มีเงาคน ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ เงาในกระจกกระพริบตาช้ากว่าผมประมาณครึ่งวินาที ผมกระพริบตาหนึ่งครั้ง เงาในกระจกกระพริบตาตาม แต่ช้ากว่า ช้าพอให้ผมแน่ใจว่าไม่ได้คิดไปเอง หัวใจผมเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่หู ผมลองขยับนิ้วมือ นิ้วผมขยับ แต่ในกระจกมันยังนิ่งอยู่ ก่อนจะค่อยๆ ขยับตามมา ช้า เหมือนภาพวิดีโอที่ delay ผมดึงมือกลับเข้าหาตัวทันที หัวสมองเริ่มตะโกนคำว่าไม่ปกติซ้ำๆ ผมรีบหันไปมองกระจกฝั่งซ้าย เงาสะท้อนยังเป็นปกติ ผมขยับ หัวเงาก็ขยับทันที ผมหันไปทางขวา กระจกฝั่งขวาก็ยังเป็นปกติ มีแค่กระจกปลายเตียง ผมไม่กล้ามองมันนาน เหมือนยิ่งมองมันยิ่งรับรู้ ผมพยายามเอื้อมมือไปเปิดไฟหัวเตียง ไฟเปิดขึ้น แสงสีขาวสว่างทั่วห้อง ผมหายใจโล่งขึ้นนิดหนึ่ง เงาในกระจกกลับมาขยับตรงจังหวะเดียวกับผม ผมนั่งพิงหัวเตียง บอกตัวเองว่าประสาท ง่วง คิดมาก แต่ทันทีที่ผมกำลังจะเอนตัวลงนอนอีกครั้ง ผมเห็นบางอย่างในกระจกปลายเตียง รอยมือ ไม่ใช่รอยนิ้วชัดๆ แต่เป็นคราบฝ้าบางๆ เหมือนมีคนเอามืออังไว้บนกระจกนานๆ รอยนั้นอยู่ต่ำกว่าระดับหัวผม ตำแหน่งเดียวกับที่ขาของคนนั่งตรงปลายเตียงจะวางมือพอดี ผมลุกขึ้นยืนทันที เดินเข้าไปใกล้กระจก พอยิ่งเข้าใกล้ รอยฝ้านั้นยิ่งชัด เป็นรอยมือสองข้าง ซ้ายขวา กางนิ้วไม่เท่ากัน ผมยกมือขึ้นเทียบ ขนาดไม่เท่า นิ้วมือรอยนั้นยาวกว่า ผอมกว่า และสิ่งที่ทำให้ผมต้องรีบดึงมือกลับคือ รอยฝ้านั้น อุ่น ไม่ใช่กระจกเย็นๆแบบที่ควรจะเป็น ผมเช็ดมันออกด้วยแขนเสื้อ รอยฝ้าค่อยๆจางหายไป แต่แทนที่มันจะโล่งใจ ผมกลับรู้สึกเหมือนกระจกทั้งบานกำลังจ้องผมอยู่ ผมไม่กล้าปิดไฟอีก นั่งพิงหัวเตียงทั้งคืน ไม่กล้านอน ไม่กล้ามองกระจกปลายเตียงตรงๆ จนฟ้าสาง ตอนเช้าเพื่อนผมตื่น มันถามผมว่าเป็นอะไร ทำไมดูไม่ได้นอน ผมเล่าให้มันฟัง ทุกอย่าง ตั้งแต่เงาที่ดีเลย์ เสียงขูด รอยมือบนกระจก มันฟังเงียบๆ ไม่แซว ไม่หัวเราะ ก่อนจะพูดออกมาเบาๆว่า เมื่อวานกูก็เห็นเหมือนกัน แต่กูไม่คิดว่ามึงจะเห็น ผมหันไปมองหน้ามันทันที ถามว่ามันหมายความว่ายังไง มันไม่ตอบ แค่หันไปมองกระจกปลายเตียง แล้วพูดประโยคนึงที่ทำให้ผมรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน อาจไม่ใช่คืนแรก และกระจกบานนั้นอาจไม่ได้เพิ่งเริ่มแสดงพฤติกรรม มันพูดว่า ถ้ามึงนอนอีกคืน อย่ามองมันตอนตี 3 เสียงมันสั่น ทั้งที่ห้องสว่าง ทั้งที่เป็นตอนเช้า
ผมถามมันต่อทันทีว่า ทำไมวะ ตี 3มันมีอะไร เพื่อนผมไม่ตอบ มันเดินไปหยิบแก้วน้ำในครัว มือสั่นนิดๆ แบบที่มันพยายามซ่อน แล้วพูดเหมือนไม่อยากให้ผมได้ยิน แต่ก็ไม่กล้าปิดบัง กูไม่ได้ตั้งใจดูหรอก มันดูเอง ประโยคนั้นทำให้ผมขนลุก เพราะมันไม่ได้พูดว่ากูมองกระจก แต่มันพูดว่ากระจกดู คืนนั้นผมตั้งใจจะกลับบ้าน แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง รถผมดันสตาร์ทไม่ติด แบตหมดแบบไม่มีสัญญาณเตือน เพื่อนผมมองหน้าผมแล้วพูดสั้นๆ อยู่ต่ออีกคืนก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไป ผมอยากปฏิเสธ แต่ในใจลึกๆ ผมก็อยากรู้ อยากรู้ว่ากระจกบานนั้นมันมีอะไรจริง ๆ หรือทั้งหมดเป็นแค่ความกลัวที่ผมคิดไปเอง ก่อนนอน ผมสังเกตเห็นว่าเพื่อนผมเอาผ้าขนหนูผืนใหญ่ไปคลุมกระจกปลายเตียง ผมถามว่าทำทำไม มันตอบแค่ว่า กูไม่อยากเห็นหน้าตัวเอง ตอนมันไม่ใช่หน้าเรา ผมไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่กล้าถามต่อ ไฟในห้องปิด เหลือเพียงโคมไฟสลัวสลัวๆเงาของผมกับมันสะท้อนอยู่ในกระจกด้านข้าง แต่ปลายเตียงเป็นผ้าขนหนูสีเทา ตอนแรกทุกอย่างเงียบ ปกติจนผมเริ่มง่วง แล้วประมาณตี 2กว่าๆผมได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนผ้าถูกลูบจากด้านหลัง ฟืด ฟืด ผมลืมตา ผ้าขนหนูที่คลุมกระจกกำลังขยับ ไม่ใช่ลม ไม่ใช่แอร์ มันขยับเหมือนมีมือดึงจากด้านใน ผมกับเพื่อนหันมามองหน้ากัน ไม่ต้องพูดอะไร เพราะสีหน้ามันบอกชัดว่ามันก็เห็นเหมือนผม ผ้าขนหนูถูกดึงตึง เหมือนมีอะไรพยายามเปิดมันออก แต่ไม่แรง ไม่รีบ เหมือนกำลังลอง แล้วเสียงเคาะก็ดังขึ้น ตึก ตึก ไม่ใช่ที่ประตู ไม่ใช่ที่ผนัง มันดังมาจากกระจก จากหลังผ้าขนหนู ผมรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ลมหายใจเริ่มติดขัด เพื่อนผมพึมพำเบาๆว่า มันเริ่มแล้ว เสียงเคาะดังอีกครั้ง ชัดขึ้น ใกล้ขึ้น ตึก ตึก แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เบา แผ่ว เหมือนเสียงผู้ชาย ไม่ใช่เสียงผม ไม่ใช่เสียงเพื่อน มันดังมาจากหลังผ้าขนหนู เหมือนมีใครเอาปากมาแนบกระจก ขอ ออก ไป ผมตัวแข็ง ขนลุกทั้งตัว เพื่อนผมเอามือปิดปากตัวเอง เหมือนกลัวเสียงสะอื้นจะหลุดออกมา ผ้าขนหนูเริ่มชื้น เหมือนมีลมหายใจอุ่นๆพ่นออกมา จนเกิดฝ้าขึ้นเป็นรูปร่าง รอยหน้า ไม่ชัด แต่พอจะเห็นโครง จมูก ปาก หน้าผาก มันเหมือนใครบางคนกำลังกดหน้าแนบอยู่หลังผืนผ้า พยายามมองออกมา ผมหลับตา ภาวนาในใจ ไม่รู้ว่าภาวนาอะไร แค่อยากให้เช้ามาเร็วๆ เสียงเคาะหยุด เสียงหายใจหายไป ผ้าขนหนูกลับมานิ่ง แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท ผมได้ยินประโยคสุดท้าย ชัดมาก เหมือนพูดข้างหู คืนนี้ยังไม่ใช่ตาเขา ผมลืมตาขึ้น ห้องยังอยู่เหมือนเดิม ไฟยังสลัว ผ้าขนหนูยังคลุมกระจก คืนถัดมาผมไม่ได้นอน ไม่ใช่เพราะไม่ง่วง แต่เพราะไม่กล้าหลับ หลังจากเสียงนั้นพูดว่า คืนนี้ยังไม่ใช่ตาเขา ผมกับเพื่อนนั่งพิงหัวเตียงจนเช้า ไม่มีใครกล้าปิดไฟ ไม่มีใครกล้าหันไปมองกระจกปลายเตียงนานเกิน2 วินาที เช้าขึ้นเหมือนทุกอย่างปกติ แดดส่อง เสียงรถ เสียงคน แต่บรรยากาศในห้องมันไม่เหมือนเดิม มันอึดอัด เหมือนมีใครอีกคนอยู่ด้วย ทั้งที่มองไม่เห็น ผมถามเพื่อนตรงๆว่า มึงเจออะไรมาก่อนกูใช่ไหม มันนิ่งไปนานก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดว่า กูเจอตั้งแต่คืนแรกที่ย้ายมา คืนแรก มันบอกว่าคืนนั้นมันนอนหงาย เหมือนผม มองกระจกปลายเตียง แล้วสังเกตว่าเงาในกระจกไม่ยอมนอน ร่างมันในกระจกยังยืนอยู่ ทั้งที่ตัวจริงนอนอยู่แล้ว เขาคิดว่าตัวเองตาฝาด เลยปิดไฟ หลับตา แต่พอลืมตาอีกที เงาในกระจกยังยืนอยู่ที่เดิม หันหน้าตรง มองลงมา หลังจากคืนนั้น มันเริ่มเห็นเงาในกระจกเพิ่มขึ้นทีละนิด บางคืนมันเห็นเหมือนมีเงาคนยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเงามันเอง ไม่ชัด เหมือนเงาซ้อนเงา บางคืนมันเห็นเงาในกระจกขยับก่อน แล้วตัวจริงถึงขยับตาม และทุกคืน เวลาประมาณตี 3มันจะรู้สึกเหมือนมีสายตามองออกมาจากกระจก ไม่ใช่มองผ่าน แต่มองออกมา ผมฟังแล้วมือเย็นเฉียบ ถามมันว่าแล้วทำไมยังอยู่ มันตอบสั้นๆ กูย้ายไม่ได้ เจ้าของเก่า ห้องนี้เคยเป็นของผู้ชายคนหนึ่ง อยู่คนเดียว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และสิ่งที่เขาชอบที่สุดคือกระจก เขาเปลี่ยนห้องนอนธรรมดาให้กลายเป็นห้องกระจก เหมือนต้องการเห็นตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะหันไปทางไหน คืนหนึ่งเขาเสียชีวิตในห้องนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แค่ว่าเขาถูกพบนั่งอยู่ปลายเตียง หันหน้าเข้าหากระจก ตั้งแต่นั้นมาห้องนี้เปลี่ยนเจ้าของหลายคน แต่ไม่มีใครอยู่ได้นาน ผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมผ้าขนหนูถึงไม่ช่วย ว่าทำไมไฟถึงไม่รู้สึกปลอดภัย เพราะสิ่งที่อยู่ในกระจกไม่ได้กลัวความมืด มันกลัวแค่ไม่มีใครมองมัน คืนต่อมาผมตั้งใจจะกลับ แต่รถผมยังไม่ซ่อมเสร็จ เพื่อนผมบอกว่า คืนนี้ถ้าไม่อยากเจอ อย่านอนหงาย อย่ามองกระจก และอย่าขานรับไม่ว่าได้ยินเสียงอะไร ผมนอนตะแคง หันหลังไปกระจก เอาผอนปิดหู พยายามข่มตาหลับ แต่ยิ่งพยายาม ผมยิ่งรู้สึกว่ากระจกกำลังมีปฏิกิริยา ผมได้ยินเสียงแผ่วๆ เหมือนเสียงกระซิบซ้อนกันหลายเสียง ดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนเสียงผู้ชายหลายคนพูดพร้อมกัน แต่ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วผมก็รู้สึกได้ว่า เตียงไม่ได้หยุบแค่ปลายเตียงอีกต่อไป มันหยุบลงหลังผม เหมือนมีใครมานอนซ้อนหลัง แนบมาก จนผมรู้สึกลมหายใจอุ่นๆที่ต้นคอ ผมกัดฟัน ไม่ขยับ ไม่ตอบ ไม่หันไปดู แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบควบคุมตัวเองไม่ได้คือ เสียงนั้นเรียกชื่อผม เรียกถูก ชัด เหมือนรู้จักกันมานาน ผมรู้สึกได้ว่าถ้าผมหันไป ผมจะเห็นหน้าใครสักคนผ่านกระจกด้านข้าง และในจังหวะที่หัวใจผมเต้นแรงที่สุด กระจกปลายเตียงก็ส่งเสียงดังขึ้น ปึ้ง
หลังจากเสียงกระจกดังปึงคืนนั้น ไม่มีใครได้นอนจริง ๆ อีกเลย เพื่อนผมนั่งกอดเข่าพิงผนัง ตาแดง เหงื่อออกทั้งที่แอร์เย็น มันพูดเบาๆ เหมือนกลัวว่าถ้าเสียงดังเกินไป ใครบางคนจะได้ยิน มันเริ่มเลือกแล้ว ผมถามว่าหมายความว่ายังไง มันส่ายหัวช้าๆ เหมือนคนที่ไม่อยากยอมรับความจริง ก่อนจะพูดออกมาว่า คนที่อยู่ห้องนี้ สุดท้ายจะไม่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะอยู่รอดหรือย้ายออก ผมเริ่มสังเกตตัวเอง ตั้งแต่วันนั้น เงาของผมในกระจกไม่เคยตรงอีกเลย บางครั้งผมยิ้ม เงาไม่ยิ้ม บางครั้งผมไม่ขยับ เงากลับเอนหัวเล็กน้อย เหมือนกำลังพิจารณา เหมือนกำลังเรียนรู้ ผมลองถ่ายวิดีโอ ตั้งกล้องไว้ในห้อง ตอนเปิดดูย้อนหลัง ทุกอย่างปกติ ไม่มีเงาซ้อน ไม่มีอะไรผิดเพี้ยน ยกเว้นจังหวะหนึ่ง เวลาตี 3:37 นาที กล้องจับภาพผมนั่งอยู่บนเตียง นิ่ง เหมือนคนหลับตา แต่ในกระจกปลายเตียง เงาของผมยืนอยู่ หันหลังให้กล้อง และเหมือนกำลังขยับปาก ไม่มีเสียงในคลิป แต่ผมจำได้ดี ตอนนั้นผมไม่ได้พูดอะไรเลย คืนนั้นเพื่อนผมตัดสินใจโทรหาญาติ เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เคยบวช เคยอยู่สายนี้ เขามาดูห้อง ไม่พูดอะไรตอนเข้ามา แค่ยืนมองกระจกปลายเตียงนานมาก นานจนผมเริ่มอึดอัด เขาบอกว่า ห้องนี้ไม่ใช่ห้องธรรมดา กระจกไม่ได้เป็นแค่สิ่งของ แต่มันถูกจัดวางให้เป็นทางผ่าน ไม่ใช่เรียก แต่เปิดไว้ คนที่ตายไปไม่ได้ออก เขาแค่ถอยเข้าไป และทุกครั้งที่มีคนมานอน มีใครสักคนต้องยืน เพื่อให้ใครอีกคนได้นอนแทน ผมถามว่าทำยังไงถึงจะจบ เขามองหน้าผม แล้วมองกระจก ก่อนจะพูดว่า ต้องรู้ก่อนว่าใครกำลังถูกเลือก หลังจากคืนนั้น ผมเริ่มฝัน แต่ไม่ใช่ฝันของตัวเอง ผมฝันว่าผมนั่งอยู่ปลายเตียง หันหน้าเข้าหากระจก มองเห็นห้องทั้งห้องผ่านเงาสะท้อน ผมเห็นร่างของผมอีกคนนอนอยู่บนเตียง ขยับตัว หายใจ และผมรู้สึกชัดเจนว่า ผมไม่ได้อยากตื่น ทุกคืน ฝันนั้นชัดขึ้น นานขึ้น เหมือนผมใช้เวลาในฝันมากกว่าตอนตื่น ตอนกลางวัน ผมเริ่มสับสน บางครั้งผมเผลอเรียกเพื่อนผิดชื่อ บางครั้งผมจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนผมนอนท่าไหน เพื่อนผมเริ่มถามว่า ผมจำบางเรื่องได้ไหม เรื่องเล็กๆ ที่ผมควรจำได้ ผมตอบไม่ได้ คืนหนึ่ง ไฟในห้องดับเอง ทั้งคอนโดไม่ดับ มีแค่ห้องนี้ ในความมืด กระจกทุกบานสะท้อนเงาพร้อมกัน เหมือนห้องถูกคูณออกไปไม่มีที่สิ้นสุด เสียงกระซิบดังขึ้น ชัดขึ้น ไม่ใช่หลายเสียงอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเสียงเดียว เสียงผม มันพูดประโยคเดียวซ้ำไปซ้ำมาจากทุกทิศทาง สลับกันถึงจะได้พัก
ผมรู้สึกว่าร่างกายเริ่มไม่ตอบสนอง เหมือนกล้ามเนื้อไม่ใช่ของผม เหมือนสติถูกดึงออกไปช้าๆ เพื่อนผมพยายามเขย่าตัวผม แต่ผมรู้สึกเหมือนอยู่ไกลมาก เหมือนยืนหลังแผ่นกระจกหนา และในวินาทีนั้น ผมเห็นตัวเอง ไม่ใช่ผ่านกระจก แต่เห็นตรงหน้า อีกคนหนึ่ง ยืนอยู่ปลายเตียงในท่าทางเดียวกับที่ผมเคยนั่งในฝัน สายตามองผม นิ่ง สงบ เหมือนคนที่รอมานาน เขายกมือขึ้น วางฝ่ามือลงบนกระจก ในจังหวะที่ผมรู้สึกว่า ฝ่ามือของผมเองกำลังแนบกับอะไรบางอย่างที่เย็น แข็ง และมองทะลุออกไปอีกฝั่ง ฝ่ามือที่แนบกับกระจก มันไม่เย็นอย่างที่ควรจะเป็น มันอุ่น อุ่นเหมือนผิวคนเป็น ผมรู้สึกถึงแรงกดจากอีกฝั่ง แรงกดที่ตรงกันพอดี เหมือนมือสองข้างถูกออกแบบมาให้ทาบกันได้เป๊ะ ไม่มีช่องว่าง ไม่มีอากาศคั่น ผมพยายามดึงมือกลับ แต่กล้ามเนื้อไม่ขยับ ไม่ใช่แข็ง ไม่ใช่ชา แต่มันเหมือนไม่ได้รับคำสั่งจากผมอีกแล้ว ผมได้ยินเสียงเพื่อนตะโกนเรียกชื่อผม เสียงมันไกลมาก เหมือนดังมาจากปลายอุโมงค์ ในขณะที่อีกเสียงหนึ่ง เสียงเดียว เสียงผม ดังชัดอยู่ข้างหู ไม่ต้องฝืน เดี๋ยวก็ชิน ภาพตรงหน้าผมเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่ห้อง ไม่ใช่เตียง แต่เป็นภาพสะท้อนซ้อนกันไม่รู้จับ กระจกต่อกระจก เงาต่อเงา เหมือนโลกทั้งใบถูกพับเก็บไว้ในผิวกระจก ผมเห็นเขาชัดขึ้น หน้าเดียวกับผม แต่สายตาไม่เหมือน มันไม่มีความกลัว ไม่มีความลังเล มีแค่ความโล่ง เหมือนคนที่ได้ตัดสินใจไปแล้วนานมาก เขาขยับปาก ไม่ต้องมีเสียง แต่ผมเข้าใจทันที เขาบอกว่า เขาเคยเป็นผม และผมกำลังจะเป็นเขา ภาพแทรกเข้ามาในหัว เร็ว แรง เหมือนถูกยัดเข้าไป ผู้ชายคนก่อนหน้า นั่งอยู่ปลายเตียง คืนแล้วคืนเล่า มองตัวเองในกระจก จนวันหนึ่งเขาเริ่มไม่แน่ใจว่า คนไหนคือเงา คนไหนคือตัวจริง เขาลองสัมผัส ลองพูด ลองขยับ และกระจกก็ตอบสนอง ไม่ใช่ทุกคนจะถูกเลือก แต่ทุกคนที่มองนานพอ จะเริ่มถูกดึง กระจกไม่ได้แย่ง มันแค่เสนอ และรอให้ใครสักคน ยอม ผมรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกแบ่ง ความรู้สึกหนึ่งยังอยู่บนเตียง ได้ยินเสียงเพื่อนร้องไห้เขย่าตัวผม เรียกชื่อผมซ้ำๆ แต่อีกความรู้สึกหนึ่งกำลังถอยหลัง ถอยลึกเข้าไปในความเงา ในโลกที่ไม่มีเวลา ไม่มีความเจ็บ ไม่มีความกลัว มีแต่การมอง ผมเห็นเพื่อนผมชัดเจนผ่านแผ่นกระจก เห็นเขาในมุมที่ผมไม่เคยเห็น ทุกความกลัว ทุกความผิด ทุกความคิดที่เขาไม่เคยพูด กระจกไม่โกหก มันแค่สะท้อนทุกอย่างจนทนไม่ไหว ผมอยากตะโกนบอกเขา อยากให้เขาหนี อย่าอยู่ต่อ อย่ามอง อย่าเชื่อ แต่ปากผมไม่ขยับ เพราะปากที่ขยับอยู่ ไม่ใช่ของผมแล้ว ผมเห็นตัวเองค่อยๆหันกลับไปทางเพื่อน ลุกขึ้นจากเตียง ท่าทางนิ่ง สงบ เหมือนคนที่ไม่เคยเจออะไรผิดปกติ เขาพูดกับเพื่อนผมด้วยเสียงผม น้ำเสียงปกติ บอกว่าไม่เป็นอะไร บอกว่าแค่เหนื่อย บอกว่าขอออกไปสูดอากาศ เพื่อนผมลังเล แต่สุดท้ายก็พยักหน้า เพราะนี่คือหน้าผม เสียงผม ทุกอย่างคือผม ในขณะที่ผมตัวจริง ยืนอยู่หลังแผ่นกระจก มองทุกอย่างผ่านเงาสะท้อน และเริ่มรู้สึกว่า ความรู้สึกอยากกลับ มันจางลงเรื่อยๆ คืนแล้วคืนเล่า ผมยืนอยู่ตรงนี้ มองห้อง มองเตียง มองคนที่เข้ามาใหม่ บางคืน ผมเห็นเขานอนหงาย มองกระจกด้วยสายตาแบบเดียวที่ผมเคยมี บางคืน ผมเห็นเขาขยับมือ ทดลอง สงสัย หวาดกลัว และผมเข้าใจในวินาทีนั้นว่า กระจกไม่ได้ต้องการร่าง มันต้องการคนเฝ้า คนที่นั่งอยู่ปลายเตียง คนที่มอง และรอ รอให้ใครสักคน มองกลับมานานพอ จนลืมไปว่าโลกไหนคือด้านนอก และโลกไหนคือด้านที่ไม่มีวันออกไปได้อีกแล้ว และทุกครั้งที่ใครถามว่าทำไมไม่ย้ายออก ทำไมยังอยู่ ทำไมยังนอนห้องนี้ ผมจะยิ้ม ผ่านเงาสะท้อน และรอให้เขา มองผมนานขึ้นอีกนิด